คำตอบก็คือไม่หนักหัวใคร เพราะคนอย่างเธอไม่อยู่ในสายตาพวกเราอยู่แล้ว และถ้าจะพูดอะไรก็พูดกับฉัน คนอย่างเธอไม่สมควรจะพูดกับเพื่อนฉัน
ทำไม ถือว่าเป็นลูกทูตแล้ววิเศษกว่าคนอื่นไม่เห็นหัวคนอื่นไม่ต้องเดินติดดินหรือยังไง
ขอโทษนะคะคุณเรยา ดิฉันคิดว่าเราไม่มีอะไรต้องข้องเกี่ยวกันไม่มีอะไรต้องพูดกันค่ะ
มีสิเมื่อกี้คุณสองคนยังพูดจาดูถูกดูหมิ่นฉันอยู่เลยฉันถึงได้ถามไงว่าเป็นลูกสาวทูตเนี่ยแล้วคิดว่าตัวเองเป็นนางฟ้านางสวรรค์หรือยังไง
ขอโทษนะคะ ก่อนที่คุณจะพูดอะไรคุณกรุณาคิดสักนิดหนึ่ง ดิฉันไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรไร้เหตุผลอย่างนั้นได้ยังไง
คนไร้หัวสมองไง
แล้วคุณสองคนมีสมองสักแค่ไหนเชีย ก็แค่ผู้หญิงเน่าๆที่โดนผัวทิ้ง
นี่เธอใครถูกทิ้งกันแน่ แค่เงินยี่สิบล้านยังไม่ถึงหนึ่งในร้อยที่ฉันมีเธอก็ถูกเขี่ยทิ้งจนกระเด็นจนหาที่ลงแทบไม่เจอละ นี่ไม่ต้องอายมันสิสมควรที่ต้องอายให้สองคนนั้นรู้ไปเลยว่าผู้หญิงคนนี้มีอาชีพแย่งสามีชาวบ้านและที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยไม่สามีใครก็ใครสักคนหนึ่งแหละที่มันแย่งมา
แล้วอยากรู้ไหมล่ะ ว่าคราวเนี้ย ฉันแย่งสามีใครมา